สวัสดีค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ฝั่งลาวฝั่งไทย เอฟ ซี ทั่วโลก วันนี้มาตามคำขอ เอฟ ซี นะคะว่าแยกคลิปให้หน่อยอยากดูคลิปจับไพ่ดูดวงแบบ ส่วนตัวส่วนตัวนะ ว่าไม่รวมคลิปจะได้ฟังแบบง่ายๆแชร์ง่ายๆอ่ะวันนี้แยกให้นะคะ ว่า ลุงพลป้าแตนเนี่ยไปอยู่วังเยี่ยมเนี่ยจะรวยไหมจะมีความสุขไหม จะดีหรือร้ายยังไงมาฟังกันในคลิปนี้เลยนะคะ การเสี่ยงทายทำนายไพ่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ ขอบคุณที่รับชมและติดตามนะคะ หากชื่นชอบก็ฝากกดแชร์กดไลค์คลิปให้นางด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ ไปชมคลิปกันเลยค่ะ
น้องใช่จังหวัดสกลนครไหมสวดผิดจะได้สวดใหม่ บ้านเกิดลุงใช่ไหมบ้านพ่อแม่ลุงใช่ไหมที่นางขอไปเนี่ยค่ะนะคะวังเยี่ยมนะคะเอาพี่น้องนะคะถ้าสกลนครใครรู้ใครอะไรนะคะเขียนให้หน่อยค่ะว่าถูกแล้วนะคะเนาะนางจะได้ นะคะนะคะใช่ค่ะนะคะเอาสาธุค่ะสวดถูกแล้วนะคะเนาะนางก็กลัวพลาดนะคะนะคะกลัวพลาดบอกนะคะเจ้าปู่เจ้าย่าของนางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของนางไปแล้วนะคะนางก็จะเอาต่อเลยนะคะนี่คือตัวแทนผู้ถามคือนางเองนะคะ ได้ถอดถามถึงนะคะลุงพลนะคะ ว่าย้ายไปอยู่ที่โน่นจะดีไหม เลขสิบหมายถึงเงินนะคะถ้าถามจับเงินขึ้นมาเยอะๆในเฮงๆรวยๆนะคะ เลขแปดแดงหมายถึงสิ่งคำพูดที่ดีนะคะ เลขแปดดำหมายถึงสิ่งที่พูดไม่ดีโกหกหรือคนใส่ร้ายป้ายสีได้นะคะเก้าแดงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษานะคะเอดำหมายถึงสิ่งที่ไม่สบายใจผิดหวังหรือยังมีเรื่องที่ให้ขัดใจเข้าใจผิดกันอยู่ถ้าคุณย้อนไปดูคลิปนางถามว่าป้าถอนรักลุงพลไหมคุณจะเห็นตัวนี้ติดขึ้นมา แต่นางก็พูดมากไม่ได้นะคะเพราะช่วงนั้นเขาอยู่ด้วยกัน คือบางครั้งนะคะแต่ถ้าคนดูไพ่เป็นจะรู้เลย จะรู้เลยนะคะเนาะนะอ่ะนะเก้าดำนะคะหมายถึงนะคะเป็นเรื่องที่ไม่ดีเลวร้ายหรือมีกรรมเก่ากรรมตามมาหรือนะคะจะมีเรื่องที่ไม่ดีไม่สบายใจอยู่นะคะเนาะอืมเป็นสิ่งที่ไม่ดีเนาะมารูปภาพเป็นตัวแทนบุคคลนะคะรูปภาพนะคะเป็นตัวแทนบุคหนูก็ไม่ได้รับสอนด้วยสินะคะเนาะอ่ะนะก็เรียนตามนะคะตำราเอาเดอร์นะคะสูตรใครก็สูตรมันนะคะสูตรพ่อโซนไม่ตู้นางอย่างไงนางก็อย่างนั้นนะคะส่วนใครเพราะว่านางไม่ได้มาเขียนเป็นเล่มตำราเพื่อสอนนะคะเนาะก็ไปเรียนกันได้ในตำราในไพ่ของใครของมันมีหมดนะคะเนาะประมาณนั้นเนาะมาเอาแล้วค่ะสวดแล้วเด้ออีกรอบนะคะสวดด้วยกันค่ะ เสียงจะเบานิดนึงนะคะ แต่นางจะให้เห็นนะคะ ให้เห็น ให้เห็นไพ่นะคะ ให้เห็นไพ่เนาะ ให้เห็นไพ่นะคะ เห็นถึงไหนเนี่ย นะคะ กล้องก็สูงนะคะ กล้องสูง ตืด ถอยถอยถอยตืด โอเคค่ะ เห็นนะคะ เดี๋ยวนะคะ สวดแล้วเนาะ แต่ว่านางจะสลับอีกครั้งหนึ่งนะคะ เอียงก่อนนะคะ เป็นดาวกระจายเลยค่ะพี่น้อง นางจะสลับอีกครั้งหนึ่งอยู่แล้วนะคะ ค่ะ มาดูไปพร้อมๆกันนะคะแต่ เดี๋ยวนะ เอียงอ่ะ กล้องเอียงมาก นะ นั่นนะคะ เดี๋ยว ลุ้นไปด้วยกัน อธิษฐานไปด้วยกันนะคะ เอฟ ซี จ๋า ค่ะ นางจะหลับตาหยิบนะคะ สามชุดนะคะ สามชุดนะคะ เก้าใบนะคะ นางจะหลับตาหยิบนะคะ ค่ะ ครบเก้าใบแล้วนะคะ ครบเก้าใบแล้วนะคะ เดี๋ยว มา เรียงเลยนะคะ อันนี้ตัวแทนผู้ถาม โอ้ อันนี้หลับตาหยิบนะคะออกมาสี่เลยก็เอามาทั้งสี่เลยนะคะ เอามาทั้งสี่เลยอันนี้มาสี่เลยนะคะ อ่ะเพราะเขาติดกันออกมานะคะระหว่างนี้ขอเรียงนะคะขอเรียง อันนี้ก่อนนะคะ มาลุ้นกันค่ะ ว่าชีวิตลุงนะคะย้ายไปอยู่วังเยี่ยมจะดีไหมนะคะ มา อึ๊บจะได้เห็นไพ่ชัดๆนางจะยกให้ดู ก็ต้องให้เห็นหมดจะนะคะ ต้องให้เห็นกองหมดเหมือนเดิมนะคะตะโกนเอาเนาะ อ่าเดี๋ยวก็จะไม่เห็นอีก กล้องอย่าเบลอนะกล้อง อย่าเบลอนะชัดๆเด้อ ลุ้นค่ะพี่น้องลุ้นไปด้วยกันค่ะจะเป็นอย่างไรนะคะลุ้นไปด้วยกันแชร์ด้วย แชร์ด้วย นะคะ อันนี้เริ่มแรกค่ะ ว้าวโอ้ยพี่น้องแน่นอน ปื๊ดเริ่มแรกนะคะก็จะมีปากติชินนินทาว่าอยู่แล้วละค่ะยังมีคนพูดให้นะคะว่าให้อยู่นะคะมีเรื่องพูดเรื่องว่าแต่ ดูสิคะแปดแดงมาเสมอแต้มเลขเจ็ดแดงเดินไปถูกที่ถูกทางโอ้ยสาธุพี่น้องสาธุร่วมกันเร็ว เดินไปนะคะดีแล้วถูกที่ถูกทางนี่ค่ะเลขเจ็ดแดงเหมือนสิ่งที่นะคะเดินไปถูกที่ถูกทางแล้วเลขแปดดำแน่นอนมีคนพูดคนว่าแน่นอนยังไม่จบ <laughs> ยังไม่จบนะคะยังมีคนพูด คนว่าคนนินทามีคนที่ว่าร้ายนะคะอยู่แต่คนที่ว่าดีก็มีเยอะแยะเลยนะคะเสมอกันค่ะนะคะเสมอแต่แต้มชนะคือเจ็ดแดงถูกแล้วที่ทำนะคะ แย่ แย่นะคะสาธุสาธุ นะคะคำพูดคำจาอย่าได้สนนะคะเนาะอย่าได้สนนะคะ คำพูดนะคะบางคนเขาก็คำพูดเลขแปดดำนะคะหมายถึงสิ่งที่การติฉินนินทาว่าร้าย อ่าคำพูดคำจานะคะใส่ร้ายป้ายสีเพราะฉะนั้นอย่าได้สนนะคะเราชนะนะคะเราชนะนี่ค่ะ ไปแล้วจะดีทำถูกที่ถูกทางนะคะไปแล้วจะดีแปดแดงเราก็มีเห็นไหมคนที่ชื่นชอบนะคะก็มีคนที่เห็นด้วยก็มีคนที่ชอบเราก็เยอะเห็นไหมคนที่ไม่ชอบก็ปล่อยเขาเถอะค่ะนะคะเนาะคนที่จะว่าเขาก็หาเรื่องว่าอยู่ดีนะคะเขาก็หาเรื่องว่าอยู่ดีนะคะไม่จบนะคะก็แสดงว่าเราจะไปอยู่ก็ยังมีคนว่าเราอยู่แต่ก็ช่างเขานะคะเนาะมันเป็นแรกๆนะคะเนาะอ่ะมา ดูอีกนะคะว่า ชีวิตพอไปดีแล้วนะคะ ดีแล้วค่ะ เรื่องไปนะคะ เรื่องไปนะคะ ย้ายถิ่นฐานเนี่ยไปอยู่วังเยี่ยมดีนะคะ ถูกแล้วทำถูกต้องแล้วดีเยี่ยมนะคะ ดี แล้วอนาคตต่อไปนะคะ จะนะคะ เป็นอย่างไรบ้างนะคะ ในช่วงที่พอไปเนี่ยนะคะ จะเจออุปสรรคอะไรปัญหาอะไรไหมนะคะเนาะ อ่ะมามาลุ้นกันค่ะนะคะ มากมายไหม ว้าวพี่น้องว้าวลุ้น พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์ให้นางหน่อย ขอมาแล้วดูสิ โอ้ยพระเจ้า ก้าวแดงมาเลยพระเจ้ามาด้วยปกปักสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาโอ้ยดีทั้งหญิงและชายจะมีความสุขทั้งครอบครัวทั้งชายนี่ค่ะเลขหกแดงชายหญิงนะคะชายหญิงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาพระเจ้าสาธุร่วมกันเร็วสาธุร่วมกัน เอฟ ซี สาธุสาธุ ว้าวดีมากเลยดีมากเลยดูสิ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาโอ้ยสาธุ สาธุสาธุค่ะโอ้ยน้ำตาไหลเลย โอ้ยสาธุพี่น้องสาธุเยอะๆร่วมกันค่ะโอ้ยหนูสั่นเลย หนูสั่นเลยดูสิ โอ้ยพี่น้อง ดูมีความสุขนะคะจะมีความสุขทั้งชายและหญิงทั้งครอบครัวค่ะก้าวแดงจะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาโอ้ยคุณพระคุณเจ้าคุ้มครองมาดูสิคะดูค่ะโอ้ยน้ำตาไหลเลย โอ้ยสั่นเลยพี่น้องสั่นเลย อ่ะ มาลุ้นกันต่อนะคะมาลุ้นกันต่อค่ะ สี่ใบนะคะเพราะว่าท่านหยิบมาสี่ใบเนาะนะคะ สาธุค่ะ ว้าวรวย รวย ดูดินะคะอุปสรรคมีบ้างนะคะอุปสรรคมีบ้างเนาะมีบ้าง หกเปอร์เซ็นต์ แต่คุณดูรวยรวยรวย เงินมาหมดเลย เงินมาหมดเลยรวยรวยแล้วก็นี่ค่ะ รวยนะคะรวยไปกับลุงนี่แหละนะคะว้าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะนะคะผู้ชายนะคะนี่ค่ะผิวขาวนะคะรวยรวยรวยหก นะคะแต่หกดำมีบ้างอุปสรรคปัญหานะคะแต่สรุปใบตบท้ายนะคะคือเงินเงินเงินนะคะคุณจะรวยนะคะให้ลุงนะคะดูแลรักษาสุขภาพบ้างนะคะเนาะแต่เงินทองเงินจะมาแน่นอนนะคะก็มีบ้างเนาะนี่ค่ะให้ดูแลสุขภาพบ้างนะคะแต่อย่างอื่นนะคะชนะเลิศนะคะรวยรวยรวย โอ้ยสรุปดีค่ะ ดีนะคะเนาะดีนะคะนี่ค่ะ นี่ค่ะเนาะอันนี้หกนะคะเลขหกหมายถึงผู้ชายก็ตัวลุงเองนั่นแหละนะคะก็ให้ดูแลรักษาสุขภาพบ้างนะคะแต่สรุปจะดีค่ะเงินทองนะคะรวยรวยรวยนะคะพักผ่อนบ้างนะคะก็ ยังมีปัญหาที่สะสางอยู่นั่นแหละค่ะนะคะก็คงเกี่ยวกับคดีนะคะเนาะนะคะแต่นะคะให้พักผ่อนดูแลตัวเองบ้างเพราะสรุปแล้วคุณนะคะจะมีความสุขและมีเงินทองเข้ามานะคะ นี่ค่ะนี่ก็ตัวลุงเองนั่นแหละค่ะนะคะ โอ้ยดีค่ะดีนางชอบมากเลย สรุปดีนะคะแชร์แชร์ แชร์ให้ลุงดูหน่อยว้าวสรุปนะคะ นางจะย้ำให้นะคะว่าใบนี้มาเนี่ยดียังไงนะคะ ดีคือขอให้ลุงกับป้าทำดีนะคะเพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่กับลุงกับป้าและลุงกับป้าคือผู้ถูกต้องแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถึงอยู่ด้วยถ้าคนไม่ดีนะคะไม่มาด้วยหรอก เหมือนคุณถามถึงตาชาญดีไหมอ่ะคุณตาชาญติดก้าวแดงมานะคะเพราะฉะนั้นนางก็ยังเชื่อมั่นว่าตาชาญดีจริงนะคะดีจริงเพราะนางเคยถาม เอฟ ซี นะคะป้าป้านางขอมาให้ถามเรื่องตาชาญรักป้าแตนไหมก้าวแดงมาอย่างนี้แหละเพราะฉะนั้นคนที่มีก้าวแดงอยู่ด้วยคือคนที่ทำถูกต้องถูกที่ถูกทางจริงใจสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะช่วยจะปกปักรักษาคุณให้ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ถึงแม้ว่าจะมีปัญหาอุปสรรคมากมายแต่คุณก็จะผ่านมันไปได้นะคะ โอ้ย มีความสุข ทั้งนะคะชายและหญิงนะคะให้ทำดีทั้งลุงและป้านะคะทำในสิ่งที่ถูกต้องนะคะต่อไปแสดงว่า ลุงกับป้าเป็นคนดีจริงนะคะท่านมาอยู่ด้วยเนาะแล้วมีความสุขดูสิคะ ไปอยู่วังเยี่ยมดีไหมดีนะคะเห็นไหมคะเลขเจ็ดแดงหมายถึงสิ่งที่เดินไปถูกที่ถูกทางเลขแปดดำมีมีแน่นอนคำพูดคำจาแต่อย่าได้สนนะคะคนว่าร้ายอย่าได้สนเขาก็ยังพูดอยู่นะคะยังมีแต่เราจะชนะแล้วก็ไปถูกที่ถูกทางนะคะนี่ค่ะแต้มเราชนะนะคะ ที่ต่อมาต่อมาไปอยู่แล้วจะเป็นยังไงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาให้มีความสุขทั้งครอบครัวทั้งชายและหญิงนะคะทั้งครอบครัวเลยนะคะให้ทำดีเนาะ ก็จะ
บทสรุปสุดท้ายไปอยู่วังเยี่ยมนะคะ ก็จะเฮงเฮงรวยรวยๆค่ะ เจอเลขสิบเบิ้ลมาตั้งสองใบแน่ ก็ดูแลรักษาสุขภาพบ้างนะคะ ไปแล้วร่ำรวยมีความสุขสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่กดแชร์กดไลค์ใครกดแชร์กดไลค์ขอให้เฮงๆรวยๆเป็นมหาเศรษฐีมีความสุขทุกๆท่านนะคะ นางไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณติดตาม กดกระดิ่งไว้ติดตามคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ